สวัสดีค่ะ เจนค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ Alljit Podcast แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่เคยเดินอยู่บนโลกซึมเศร้าค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
รู้ว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อไหร่คะ
ถ้าให้ย้อนเวลากลับไปก็ประมาณ สอง ปีครึ่งแล้วค่ะ รักษาอาการตัวเองอยู่ประมาณ หนึ่ง ปี หลังจากนั้นก็ดีขึ้นได้ปีครึ่งแล้ว
ทำไมรู้ว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าคะ
ทำไมถึงรู้ว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า จริงๆตอบยากเนอะ แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนนั้นน่ะ ทุกอย่างมันชัดเจนมากๆ นิสัย การกระทำ ความรู้สึก คำพูด ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด จากหน้ามือเป็นหลังมือ และมันยังมีเสียงจากคนรอบข้างอีกว่า เจนดูเปลี่ยนไปนะ ลองไปหาหมอดีไหม อืม มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า เออ เราเปลี่ยนไปจริงๆด้วย เราควรต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ ก็เลยเลือกที่จะไปหาหมอดีกว่า
ทำไมในวันนั้นพี่เจนตัดสินใจไปหาหมอคะ
ทำไมถึงตัดสินใจไปหาหมอเหรอ สิ่งสำคัญหลักอย่างแรกเลยนะ ไม่ใช่ความรู้สึกของตัวเอง แต่เป็นคำพูดของป้า ว่าเจนไปหาหมอเถอะไปลองดู ไม่มีอะไรเสียหายหรอก และใจนึงเราก็รู้สึกเลยว่า เราก็ไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจว่า เออ วันนั้นทำไมถึงเลือกลุกออกจากเตียงแล้วไปหาหมออืม
ในตอนที่เป็นโรคซึมเศร้าในตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
โห ถ้าให้ย้อนกลับไป ความรู้สึกมันมีแต่ความรู้สึกเศร้า มืด หม่นหมอง คือมองไม่เห็นแสงสว่างเลย ในใจมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเศร้า ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรเลย ไม่รู้ว่าจะบอกยังไง แต่ว่ามันหนักมากๆ หนักจนเราไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้ว่าความทุกข์นี้มันเกิดจากอะไร มันเป็นเพราะอะไร เพราะบางทีมันก็ไม่ได้มีเหตุผล มันวิ่งเข้ามาหาเองเลยอืม
หลังจากวันนั้นที่ตัดสินใจไปหาหมอดีขึ้นบ้างไหมคะ
วันที่ตัดสินใจไปหาหมอ วันที่ได้หาหมอ ไม่ได้รู้สึกว่าอาการดีขึ้น แต่รู้สึกว่ามันน่าจะดีขึ้นได้นะ อืม พอหาหมอในช่วงสามเดือนแรก มันก็ยังไม่ได้รู้สึกดีขึ้น จากการหาหมอ หาไปอีกอีกไตรมาสนึง เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าให้ตอบแบบรวมๆเลยก็ดีใจมากที่วันนั้นเดินไปหาหมอ เพราะมันทำให้ วันนี้เราเป็นวันนี้ วันนี้เราดีขึ้น
เพราะฉะนั้นคิดว่าการไปหาหมอก็ยังสำคัญอยู่สำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
สำคัญมากเลย อืม การหาหมอคือ หนึ่งตัวช่วยสำคัญ ที่จะทำให้เรามีความหวัง ว่ามันจะดีขึ้นได้ อืม
ถ้าย้อนกลับไปอะค่ะ ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดเลยคืออะไร
ถ้าให้ตอบนะตอนที่เป็นโรคซึมเศร้าเหรอ ยากทุกตอนเลยอะ กินก็ยาก นอนก็ยาก คิดอะไรก็ยาก ไม่มีอะไรง่ายเลย สิ่งที่ ยากมากที่สุด นะตอนนั้นคือ เราไม่รู้ว่าเราจะอธิบายความเศร้า ของเรามาให้คนอื่นรับฟังและเข้าใจเราได้ยังไง เรากลัวว่าถ้าเราพูดความรู้สึกนี้ออกไปอะ คนอื่นเขาต้องงงแน่ๆเลย อยู่ดีๆก็เศร้าอ่ะ ไม่รู้ว่าเศร้าเพราะอะไร อยู่ดีๆก็นอนไม่หลับอ่ะ มันเพราะอะไร มันก็ไม่มีใครเข้าใจนะมุมมองตอนนั้นนะ ความรู้สึกตอนนั้นหรอก นี่แหละคือสิ่งที่ยากมากที่สุดเลย
อะไรที่คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พี่เจนก้าวผ่านโรคซึมเศร้ามาได้คะ
เจนมองว่ามันมีอยู่สองปัจจัยหลักสำหรับตัวเจนนะ สองสิ่งสำคัญเลยคือ กำลังใจจากคนรอบข้าง แล้วก็ ความพยายามที่จะหายจากตัวเราเอง อืม คนรอบข้างสำคัญมากๆมากๆในการที่เขาจะช่วย support รับฟัง และเข้าใจในบางมุมมองในบางความรู้สึก แต่มากไปกว่านั้นแล้วถ้าสมมติว่าเรา ไม่พยายามที่จะหายเลย เราไม่พยายามที่ จะ บอกตัวเองว่าอยากหายอยากหายณตอนนั้นเจนคงไม่หาย อืม และอย่างสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมก็คือ ยา ยาจากจิตแพทย์ที่จิตแพทย์จ่ายให้ คือณความรู้สึก ตอนแรกๆอ่ะ มันไม่ช่วยแบบเห็นได้ชัดหรอกสำหรับเจนเองนะ แต่พอกินไปเรื่อยๆแล้วอย่างน้อยเลยอ่ะมันช่วยเรื่องการนอนหลับ พอหลับแล้วตื่นขึ้นมา มันรู้สึกว่าเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่านวันนี้ไปได้เดี๋ยวตอนคืนนี้เดี๋ยวกลางคืนนี้ก็ได้หลับแล้วอืมมันจะเหมือนเป็นกำลังใจเล็กๆที่ช่วยให้เราก้าวผ่านวันวันหนึ่งไปได้แล้วมันก็ ช่วยปรับสารเคมีในสมองบางอย่างที่มันคงขาดมันคงหายไปจาก เดิมอืมมันก็เลยช่วยเรา
พี่เจนมีอะไรอยากบอกคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับโรคซึมเศร้าอยู่ไหมคะ
ก็อยากบอกนะก็ จริงๆแล้ว เราเชื่อว่า ทุกคนอยู่ในช่วงเวลาที่ หนักอยู่แล้ว อืม แต่ว่าในความหนักนั้นน่ะ เราคงมองไม่เห็นหรอกว่ามันจะเบาลงได้ยังไงในวันนั้นนะตอนนั้น เราคงไม่รู้สึกหรอกว่า เราคงรู้สึกว่า เราไม่รู้จะอยู่ไปทำไมนะ วันที่เรามีแต่ความรู้สึก หนักขนาดนี้หน่วงขนาดนี้ หันไปทางไหนก็ไม่มีคนที่จะช่วยเหลือเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เราอยากให้มองว่า ให้มันผ่านแค่วันวันนี้ไปก่อน อืม แค่วันนี้ผ่านไป ไม่ไม่ต้องบอกตัวเองด้วยว่าจะผ่านไปเพื่ออะไรแค่ผ่านไปก่อน พอผ่านวันนี้ไปได้พรุ่งนี้ลองเอาอีกรอบนึง ลองบอกกับตัวเองว่าก็แค่ผ่านวันนี้ไปให้ได้ ไม่ ไม่ต้องกดดัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วไม่แปลกเลยถ้าจะมีคนที่ไม่เข้าใจความรู้สึกเรา อืมเราคงน้อยใจได้แต่ว่า อาจจะต้องบอกตัวเองด้วยว่าในบางวันเราก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันมันก็คงไม่มีใครที่ เข้าใจความรู้สึกเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นค่อยๆก้าวผ่านไปทีละวันโดยไม่ต้องคาดหวังว่าจะมีใครที่เป็นคนที่เข้าใจเราที่สุด บางมุมบางวันเราแค่เข้าใจตัวเราเองในบางจุดในบางมุมก็พอณวันนี้เราอาจจะเป็นกระถางต้นไม้ต้นหนึ่งที่ ต้นไม้มันเหี่ยวเฉาลง เพราะว่า มันอาจจะขาดฝนขาดปุ๋ย ขาดร่มเงาอืมแต่ไม่ใช่ว่ากระถางต้นไม้ต้นนั้นน่ะ มันจะไม่งอกงามกลับขึ้นมาอีกนี่อืม มันแค่ต้องอาศัยจังหวะเวลา น้ำ ปุ๋ยหรือว่าร่มเงา มันก็อาจจะกลับมาเป็นต้นไม้ที่ดี ที่เติบโต ไม่ต้องสวยงามมากก็ได้แต่อย่างน้อยมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วอะ เหมือนกับตอนที่ป้าเคยบอกเจนไว้ว่า ดีนะที่วันนั้นเจนไม่ทำลายตัวเองอืมเพราะว่า อย่างน้อยนะวันนี้วันที่เจน หายแล้วดีขึ้นแล้ว เจนก็ได้ใช้ประสบการณ์เจนอะมา บอกเล่าต่อแล้วมันก็เป็นประโยชน์กับ ใครคนใดคนหนึ่ง มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อหรือเปล่าแต่ว่า เจนเข้าใจความรู้สึกณตรงนั้นตอนนั้นจริงๆว่า รู้สึกยังไง อืม และเจนก็อยากจะเป็นกำลังใจเล็กๆที่บอกว่าเจนเข้าใจนะ แล้วก็ ค่อยๆเดินก้าวผ่านมันมาก็ได้ มันอาจจะมีทางดีขึ้น อาจจะมีทางหาย เหมือนกับตอนที่เจนเคยผ่านมันมาก็ได้
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android